เฮ้ยอย่าหลอกดิ
นี่ป้า
ได้ทั้งปลาหนูได้ทั้งกุ้ง
นี่ไอ้พวกตัวนี้ตัวนี้ป้า
ใช่ตัวใหญ่อยู่
เมื่อหน้าวันนี้เดี๋ยวเรากุ้งตัวนี้ก็เหมือนเนี่ย ไอ้จะแพ้อันนี้ก็เหมือนนั่นแหละ อันนั้นเลย
นี่
นี่
นี่ยับ
นี่ได้ปลาแล้วกุ้งเนี่ยได้ปลาไอ้
หน้าวันนี้อะไรอย่างนี้ ฮะ
นี่ยังมันไปที่ตรงนี้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเต็มไอ้ไปที่เต็มเร็ว
เรื่อง
อันนั้นนะ
มันเต็มมึงเนี่ย
ยับเลย
มันดิ้น
ไอ้พวกนี้
ไอ้บอสดูไอ้บอสเมื่อกี้ตัว เฮ้ยแล้ว
อัน
แล้ว
นี่นี่
นี่กุ้งนี่ปลาเนี่ยใครเจอปลา
โอ้แล้วกุ้งมา
เจอปลาก็จับปลาไปก่อน
นี่ ลองนี่ตรงนี้
กุ้งเจอปลาปลาอะไรไม่รู้อ่ะพี่บอส
ไอ้พวกนี้กดกด
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็เลยมันจับดิ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
โอ้ย อย่าจับตัวนี้ไม่จับมันไม่รู้อ่ะ
ปลาอะไรเหรอ
นี่
มันมีน้ำนะมันแทงโอ้เดี๋ยวไม่
แทงแล้วตายปะ
ไม่ตายแต่มันจะเจ็บปวดเป็นไข้
เฮ้ยอะไรอันเดี๋ยวพูด
เนาะ
นี่
จะเป็นลูกกุ้ง
ดูนะกุ้งกุ้งสีดำด้วย
น้อง น้อง
มันอยู่ตามสีเลย
นี่ตรงนี้ตัวนี้
ไหนตุ๊ด
นี่นี่นี่
ก็จับมาก่อนไม่ได้หรือไง
นี่
นี่นะกุ้ง
ปลาอะไรอะ
นี่
โน้นะกุ้ง
อุ้ยปลาไหลอ่ะไม่เอาไม่เอาปลาไหลอ่ะ
อะไร
มันน่ากลัวพันนั่นพัน นี่พัน
ยิ่งจะแต่ลูกกุ้งเขาเองกันนู่นน่ะ
ทำไมพี่แป๊ดไม่เก็บเองอ่ะ
นี่ตัวกุ้งไปนั่งไป
ก็ได้หมดเอาตรงนี้ได้
ได้ปลาเนี้ย
โอ้เลยตอนนี้ก็
ก็เหรอ
นี่หมอ
ตัวตาเป็นใบมือ
มันขึ้นมาเองก็ไปตรงนู้นนะ
นี่
อิง
เดี๋ยว
อิงจับแต่ตรงนี้
นี่นี่
นี่
ปลาอันนี้
นี่กัน ทำไมไม่ช่วยกันจับล่ะมาชี้ทำไมอ้ายกุ้งจ้ากุ้ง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 ว้าย
มา
จับ วายกุ้งหวากุ้งหวาโอ๊ยเข้าหน้าหมดแล้ว
นี่ นี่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 
อย่าชี้อย่าชี้กันนี่กัน
นี่นี่น้องนี่อันนี้อันนี่อันนี้ อัน
อันนั้น
มึงเดี๋ยวแต่มึง
โอ๊ยทำไมไม่จับล่ะอย่าชี้
เออจะไปจ้า
กุ้งว่า เจอปลาไหลนี่แหละตอนนั้น
นี่ นี่นะพรุ่งนี้ตรงนี้ต้องตัว อันอย่างอยู่นี่อัน นี่
ทำไมไม่สามัคคีมาช่วยกันล่ะ
นี่ นี่ตัวนี้ตัวเต้านี่อันอันนี้
ตัว
ตัว
ตัวอีว่าเขียนสับไปแล้วใช่
ตัวเต้า อันข้างล่างอัน
มีกุ้งกุ้งกุ้งมา
โย่ ไอ้โลนี่มันหมาขอว่ากูแบบไม่ได้ชนป้าตั้มมาเลยมึงโดอยู่
หันลังลังลูก หันลังลัง
นะหมดมันหลักตัวในใจนี่นะ มาหลักตัวในใจ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นหันนั่นไปว่า มาแล้วยังมาจับแล้ว
กุ้งกุ้งไปนี่กุ้ง
ให้เรียนการจับปลาโบด
นี่อันไหนปะ
นี่นี่นี่
ไอ้ไอ้มาบอกว่า
ทำแกงใจปลาลอยแล้วตัว
โอ้ย
นี่อย่างเลยนี่นี่
มาช่วยจับ
เดี๋ยวเล่นหนังหัวก่อนนะ หนังมาที่เอา นี่จะโหลไว้นี่นี่
มันจะบอกกุ้งกับ
อัน
อ่ะให้
พี่ข้าง
เอออันนี้
หอยแลกกับปลาหนึ่งตัว
เอามา
เร็วๆแลกกับปลาหนึ่งตัว
เขาบอกปลา
เย้ได้ปลาตัว
มันไม่จะเจอเลย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเราไปเจอนี่ตรงนั้นเราไม่เจอเลยนะ
พี่มดจับพี่บอสหนูยิงจับ
แล้ว
พี่บอสหนูยิงจับ
ปลาแซลมอนมันจะโดดไปหาอะไร
เจสเตอร์
อะไร
แลกกับปลาหนึ่งตัวแลกกับปลา
โอ้โห
ปลาอะไรอ่ะ
ไอ้ติ้ง ไอ้ติ้ง
โดนไปนี่เลย
ไอ้ติ้ง
นี่
ปลาตัวเบลอ
น้องกี้ก็อะไรติ้ง
เลยอ่ะ นี่นี่กุ้ง
ไม่ไอ้ติ้งเนี่ยมาใจกูนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้หนูเอา